ได้แล้วนะ
สบายดีเนาะ สิมาเว้าเรื่องกาแฟไทยเอส กาแฟไทยเอสเป็นกาแฟที่ว่ารักษาโรค โดยเฉพาะแม่นโรคประดงคอ พวกเจ็บตามเส้นตามเอ็นหรือว่าตามกระดูก ตามกล้ามเนื้อ ตัวนี้สิช่วยได้กาแฟไทยเอสของเราเนาะ อันที่สองแม่นช่วยระบบขับถ่าย แล้วก็เจ็บหัวข้างเดียว เบาหวานตั้งสูงกินได้ เฉพาะกาแฟไทยเอสของเรา เพราะว่ามันเป็นกาแฟที่ว่าบ่มีน้ำตาล เพิ่นใช้หมากไม้เป็นน้ำตาล แล้วก็บ่มีครีมเทียม ใช้ถั่วเหลืองเป็นครีมเทียม แล้วก็เป็นแคลเซียมบำรุงกระดูกของเรา ช่วยได้ พวกปวดตามข้อตามกระดูก บัดนี้กาแฟไทยเอสเราเป็นกาแฟที่ว่ามีสมุนไพรอยู่สิบเก้าถึงสิบเก้าชนิด จากนั้นมันก็มีสารส้มหรือว่าโกจิบุรีที่ว่าเฮ็ดให้เราบำรุงผิวพรรณให้มันสดใส หนุ่มขึ้น แม่หญิงเราอยู่ในวัยทอง ใจร้ายหงุดหงิดหรือว่าวัยทองหรือว่าฮอร์โมนเปลี่ยนนี่เพิ่นสามารถช่วยได้กาแฟไทยเอสเรา จากนั้นผู้ชายที่ว่ามีอายุแก่ เฮ็ดเวียกหนัก ตัวนี้ก็ช่วยได้ พวกเดินทางไกล กินกาแฟนี่ได้ แบบว่าเฮ็ดให้บักขลังเราทำงานดี แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายหรือว่าระบบที่ว่าเราถ่ายเบาสะดวกว่าซั้นซะ ตัวนี้ช่วยได้ทุกอย่างแม่นกาแฟไทยเอส ถ้าว่าไผสนใจขอเชิญติดต่อได้ตามเบอร์โทร เก้าสี่สอง เก้าสี่สอง สองสี่ แม่นเบอร์โทรข้าพเจ้าเองเนาะ แม่บัวลพันธ์ อินทองไช ขอขอบใจ